พอลงมานาทีไรก็ฝนฟ้าก็ครึ้มมาทุกทีเลย พี่ชนบทมาเที่ยวงานทุเรียนไหมอยู่ที่หนองบุญมากอ่ะ มาเที่ยวงานทุเรียนไหมจ๊ะ มากินทุเรียนหนองบุญมากไหมว่าจะอร่อยไหม จะอร่อยเหมือนทุเรียนจันทร์ไหม โอ้ย อย่าลืมนะทุเรียนของคุณตุ้ยลูกแรกผมจองโอ้ย ปีหน้านะคะ ปีหน้าเนาะ ปีหน้า ปีหน้า <coughs> ไม่นานใช่ไหม มันก็แป๊บเดียวนะพี่เนาะ แป๊บเดียวเอง อืม คนขยันมาแล้วครับ มาทักทายพี่ชนบทหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าให้เมียมานั่งให้กำลังใจเขาบอก
สวัสดีครับพี่ชนบท
เมียไม่ต้องทำอะไรหรอกเมียนั่งเฉยๆ นี่เดี๋ยวกี่ตุ่มขึ้นมาได้ละ เดี๋ยววันนี้ให้รางวัลพี่ชนบท เดี๋ยววันนี้ให้รางวัล ให้รางวัลสำหรับคนขยัน มีสองพันนะพี่ มีพัน เอ่อ พันอะไรนะ
นครหลวง
พันนครหลวง เป็นกำลังใจที่ดีเลยครับ ใช่ไหมพี่ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าผักบุ้งแก้วอันเนี้ยเนี่ยต้นใหญ่พี่ ที่พี่ไปเอาจากของเพื่อนพี่เขามาเนาะเขาสั่งมาจาก อันเนี้ย ในในเน็ต ต้นใหญ่มาก อันเนี้ยเขากำลังแตกออกเนี่ย